ใครเล่นโทรศัพท์เหมือนผมบ้างเนี่ย อัปโหลดข้อมูลอะไรไม่ได้เลย เป็นที่เครือข่าย แจ้งว่า คุณไม่มี Wi-Fi เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต จะขึ้นมาอย่างนี้ตลอดเลยนะ โทรไปศูนย์ก็สัญญาณคงที่ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมันเกิดจากอะไร TikTok เนี่ย ผมต้องเลิกเล่นเลยอ่ะคืออัปโหลดข้อมูลอะไรไม่ได้เลย ผมจะลงขายสินค้าขายไม่ได้เลย มัน ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรมัน มันเหมือนมีตัวเหี้ยอะไรเข้าไปในโทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่า พวกเหี้ยพวกส้นตีนพวกนี้มันเข้าไป ในในอินเทอร์เน็ตเรา มันเข้าไปได้ยังไงวะ ผมงง คิดว่ามันต้องมีพวกจังไรสักอย่าง ตัดสัญญาณแต่มัน มันจะเข้าไปได้มันสามารถตัดได้เหรอ ผมเล่นไม่ได้เลยโทรศัพท์ อัปโหลดข้อมูลอะไรมันเด้งออกหมดเลย ตอนนี้ใช้ของ AIS ที่แรกเสียเดือนสามร้อยกว่าบาท โทรไปศูนย์มันบอกว่า เมกน้อย ต้องให้เพิ่มเมก เมกส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ทำไปทำมาก็ เหมือนเดิม เสียอะไรปีปีสองพันกว่า ยิ่งกว่าเดิมอ่ะ น่าโหมากเลยผมเนี่ย ของ AIS ไม่ไหว มันเล่นอะไรไม่ได้เลยมัน TikTok อ่ะไม่ได้เลยโหลดโหลดเครื่องที่ว่าจะไปขายสินค้าไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยนี่มานี่อีกมามาเล่นเฟซเอาอีก เล่นเฟซเล่นเหลียวก็ไม่ได้อีก สัญญาณไปเฉยอ่ะ ผมโหลด คลิปไปสี่ห้าคลิปไม่ได้เลยสักคลิปเดียวไปค้างอยู่นั่นแหละ เกิดจากปัญหาอะไรอยากจะรู้เหมือนกัน ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ยุคนี้มันยุคอินเทอร์เน็ตมันก็ต้องมีเล่น แต่แม่งเครือข่ายใช้ไม่ได้เรื่อง มันจะให้คนอื่นเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเรา มันเข้าได้ยังไงว่ามันอนุญาตได้ยังไง มันอนุญาตก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเท่านั้นนะที่มันเข้าไปในได้อะ แล้วมันเป็นส้นตีนอะไรถึงเข้าไปอ่ะ มันต้องเป็นส้นตีนอะไรสักอย่างถึงจะเข้าไปได้อะ มึงไม่มีอะไรจะกินกันหรือไงเนี่ยมึงถึงเข้าไปกินในอินเทอร์เน็ตกูเนี่ย มันหมดปัญญากินกันแล้วใช่ไหม เออ เดี๋ยวนี้มันยุคอินเทอร์เน็ตแล้วมึงจะกินกันทั้งอินเทอร์เน็ตกันเลยเหรอ ฮะ โอ้ พม่ามึงก็ไปกินเขาไม่ได้ ไอ้นี่กินอินเทอร์เน็ตกูอีก